ถึงแล้ว นี่นะคะ
พี่เปิ้ล
สวัสดีค่ะ นี่ก็บ้านทีมงานนะคะ
ใช่ไหม
ตะวันสวัสดีค่ะ
ดีครับ ตะวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห นี่ปลูกเพื่อ ความสามารถของบ้านนี้ก็คือชอบปลูกต้นไม้นะเนี่ย นี่เพิ่งเอามาลงเหรอเพิ่งเอามาลงใหม่ใช่ไหมนี่ ชอบปลูกต้นไม้แล้วก็อันนี้ก็ เป็นชวนชม
ซื้อมาเดี๋ยวก็จะเอามาขยายต่อ
เอาอันเนี้ยมันต้องแบบ คือดัดรากเหรอสมแจม
ใช่พี่แทนดัก
เหรอ สวยเนาะ
สามีดัก ตัวเองก็
ต้นนี้ถ้าเกิดขายนี่ประมาณกี่บาทเนี่ย
ต้นนี้เหรอ หมื่น
เป็นหมื่น
อัพหมื่นได้แต่ว่าต้อง ซื้อกระถางใหม่จัดให้ดูดีกว่านี้หน่อย
สวยเนาะเพื่อนมีความสามารถในการดัดใช่ไหมเนี่ย
จ้า
อันนั้นก็จะค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆดึงรากออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อก่อนมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหม
อีกต้นหนึ่งขายออกแล้ว
อ๋อ ชวนชมเหมือนก็สวยพี่ก็เห็นแบบ อยู่นั่นเขาก็ทำสวยดีอ่ะ ก็เพาะไปเรื่อยๆเนาะก็ดีนะขายต้นไม้
เนี่ยยังไงเพาะ
ไหน
เมล็ด
อ๋อมันก็จะมีเมล็ดของมันตรงนี้ อ๋อ โอเค มา ไหนอะที่ทำงานอยู่ตรงไหน สวัสดีครับตะวัน ตะวันยังพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะแต่ก็ นี่นะคะบรรยากาศบ้านของทีมงาน
จะลกๆหน่อย
เปิดไฟหน่อยไหม
จะลกๆหน่อย
ทำอะไรเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นมุม
ตอนนี้ มุมทำโบ
ทำงาน มุมทำโอเบย
โบ โบ
อ๋อทำโบรเข้าใจว่าทำโบนึกว่าทำโอ
โบ ทั้งทำโอทั้งทำโบ
อันนี้ก็จะเป็นมีจักรอยู่แล้วนะคะจริงๆแล้วอ่ะเริ่มแรกอ่ะจ๋อมแจมไม่ได้เก่ง เย็บจักรก็ไม่เป็นถูกไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นจักรของใครอ่ะ
ของไม่ยาก
เดิมทีอ่ะ เป็นของแม่ย่า แล้วใครเป็นคนเย็บ
แต่ก่อน สามีแกเย็บ
อ๋อเย็บแบบพวกเย็บทั่วๆไป
ค่ะสมัยวัยรุ่นนู้นแต่ แม่ย่าแกก็เย็บ เสื้อชั้นในอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วตอนแรกที่ตัวเองมาทำงานกับพี่อ่ะตัวเองรู้ได้ไงว่าพี่แบบเย็บถุงเย็บผ้าตาข่ายเย็บอะไรเงี้ยรู้จากไหนอะไร
แต่ก่อนอยู่กรุงเทพ ไป สอบถามทีมงานที่เขาเคยทำมาก่อน
สอบถามใครพี่อะไร
แม่ออน
อ๋อพี่ออนอ๋อ ก็เลยลอง
เรียกเพื่อนแม่
เพื่อนแม่ใช่ไหมก็เลยลองทำบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นจริงๆแล้วอันนี้ก็คือเป็นผ้าของเราเองนะคะก็จะมีส่วนหนึ่งที่เอามาไว้ที่บ้านจอมแจมนะคะก็คือจะมีจักรนะคะที่เอามาไว้เลยแล้วก็จะมีเครื่องอะไรนะจอมแจมอันนี้เครื่องซี
เครื่องซี
นอันนี้ไว้สำหรับทำการบูนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีโบ มีริบบิ้นโบต่างๆนะคะ ก็เอาไว้ทำโบตัวนี้ นี่ อันนี้ พี่เอาไปม้วนหนึ่งพี่เอามาแล้วพี่จะว่าจะแบ่งขาย มันยังแบบมันยังพันกันอยู่เลยอ่ะอยู่ที่บ้านอ่ะ เป็นไงบ้างทำงานที่ Pakapong Idea
ดีค่ะรายได้ดีเลยทีเดียว
<laughs> เมื่อก่อนเป็นไงเมื่อก่อน
เมื่อก่อนก็ทำงานข้างนอก อีกอย่างหนึ่งก็มีลูก ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ทำไมถึงไม่สะดวกลูก มีใครเลี้ยงให้ไหม
ไม่มี
ไม่มีอืม
เราต้องดูแลเองบางทีก็เปลี่ยนกับสามี
อืม อืม
ก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเราไปทำงานข้างนอกลูกก็
อืม อืม
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ค่ะ
อ่าฮะ อาจจะดื้อซนหรือไม่อยู่เงี้ย
อืม
กับเราเงี้ยเวลาเราทำงาน
อืม เขาก็จะประมาณนี้เนาะ
ก็เลยหางานเราจะทำอะไรดีหางานมาทำที่บ้านน่าจะสะดวกกว่า
อืม อืม
แต่ซึ่งงานนี้ที่ทำเนี่ยก็ไม่ค่อยถนัด
ทำไม่เป็นไร
ซึ่งเป็นงานฝีมือ
<laughs> ทำอะไร
อย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็โบกว่าจะทำได้นะ
<laughs> กว่าจะทำได้ไง
ฝึกนานอยู่
โดนบอสด่า
<laughs>
<laughs> เออนี่ก็ทำได้แล้วเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเก่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
พออยู่ไหมรายได้
ก็โอเคค่ะ
อืม
ดีขึ้นเยอะเลย
บริหารเวลายังไงคะ
ก็ จะเป็นช่วงสายๆ
อืม
หลังจาก ทำงานกับ แม่บ้านพูดง่ายๆแม่บ้าน ค่ะ
ก็คือยังไงอะ
ก็
อ๋อ
ทำงานบ้านอะไร
ทำงานบ้านทำอะไรเรียบร้อยแล้ว
ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำเนี่ย
อืม
ช่วงที่เราว่างอยู่กับลูกเงี้ยค่ะ
อืม ก็ทำชิวๆไป
ค่ะอีกอย่างหนึ่งเราก็มีเวลาให้กับลูก
อ๋ออืม
แต่ถ้าลุยมันก็ เหมือนกับว่าไม่มี คนดูแลแกอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องทำทุกอย่าง
อืม อืม
ค่ะ
อืม
อีกเวลาหนึ่งเราก็ต้อง
เมื่อก่อนไปไหน
ให้เวลากับลูกด้วย
อืม น้องเขาอาจจะแบบเรื่องการพูดอาจจะช้ากว่าเด็กปกติ
ช้าพัฒนาการแกช้า
อ๋อก็เลยต้องอันนี้ก็ถือว่าลงตัวเนาะงานนี้เนาะอืม โอเคอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานเมื่อก่อนเห็นเอาไว้ข้างนอกตอนนี้ก็ไว้ข้างใน
จัดมุมให้ลงตัว
อืม
แต่ยังไม่ได้ขนมาอีกนะ
เออ ไม่ต้องขนมา ไม่ต้องขนมานี่ก็ขนนี่ก็จะมีสต็อกประมาณนี้ค่ะก็ไม่ได้เอามาไว้ที่นี่เยอะมากส่วนใหญ่ก็พยายามจะที่จะ
<laughs>
ให้เอาไปไว้ที่โกดังนะคะโอเค
เสร็จแล้วก็ขนไปเสร็จแล้วก็ขนไป
อืม ตอนแรกที่ทำอย่างเช่นทำโบทีแรกอะทำไม่ได้เลยอะ
อันเนี้ย
ตัวเอง ตัวเอง
ได้อันนี้
ท้อไหมท้อไหม
อยากทำให้ได้อ่ะ
ส่วนตัวคือเป็นคนอยากทำให้ได้
ใช่
อืม
พอจะทำอะไรคือมันไม่เกินความสามารถเรา
อ่า
นะ
อืมอืม
คิดว่าไง
อืม
ทำฝึกทำวันนั้นวันนี้วันนี้วันนั้น
อืม
เราก็ทำได้
ถือว่าโชคดีไหมได้ทำงานนี้
โชคดีนะ
อืม
หายากอยู่นะคะ
<laughs> ฝากอะไรถึงบอสไหมคะ
<laughs>
<laughs>
ฝากอะไรเหรอ
อืม
ถ้าจะขอก็ไม่ได้นะ
ขออะไร
ขอเพิ่มเงินเดือน
<laughs> นี่ค่าโทรศัพท์ก็ให้แล้วนะค่ะนี่จะบอกว่าค่าโทรศัพท์นี่เยอะกว่าของเราสอง
<laughs>
ใช้เองเนาะ
โทรศัพท์ก็ซื้อให้นะ
เออ
คนถามเออทำไม ไม่จะตังซื้อโทรศัพท์ก็ยังไม่มีเลยอันนี้ดีค่ะ
เออแต่ก่อนก็ไม่นั่นนะอืม
ว่าไงภาษาชาวบ้านคือถ้าเอาไปใส่อย่างอื่นก็ขาดตองพี่น้อง
เออ
ค่ะเขาก็ต้องเก็บไว้ใช้ในสิ่งที่จำเป็นไหนจะลูกค่าใช้จ่ายอย่างอื่น
เออ เออ
ค่ะ
แมน
ก็ช่วยได้เยอะ
คือโทรศัพท์อะ เบอร์ที่ตัวเอง ที่ให้ตัวเองอะมันเป็นเบอร์แบบเป็นเบอร์ที่พี่ดูดวงมา แล้วปรากฏว่ามันต้องผูกติดอยู่ประมาณปีหนึ่งพี่ก็เลยลดค่าโทรไม่ได้ปรากฏว่าแบบ
อืม
โทรศัพท์แบบไวกว่าของตัวเองด้วยซ้ำเนาะ
อันนี้ก็
ของตัวเองไปลดลงละอืม
ชอบทำตอนเย็น
อืม
ชอบทำตอนเย็น
อืม โอเคก็จริงๆถ้ามันมีงานเยอะมันก็ได้เงินเยอะนั่นแหละเนาะก็จริงๆอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากมายก็ใช้อย่างประหยัดนะคะแล้วก็
ค่ะ
ทำดูเนาะ ขาดเหลืออะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็มาเที่ยวบ้านทีมงานค่ะทุกคนก็ข้างๆบ้านก็พยายามฝึกให้ปลูกผักบอกให้ปลูกผักปลูกอะไรนี่ก็จะได้แบบเก็บผักเนาะ
ค่ะ
หลังบ้านมีไหม
มี
ไปดูได้ไหมเนี่ย
แม่ป้าปลูกกล้วย
หลังบ้านนี่ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ปลูกผักเนาะปลูกผักพืชผักเนี่ยผักแบบ เบี้ยผักมันบ่กี่บาทไง10 บาท20 บาทเนี่ยสิเขาก็เอามาปลูกไว้
แต่ก่อน แต่ก่อนปลูกเลยเนี่ยตรงนี้แม่ป้าแกเอากล้วยมาลง
ไม่เราก็ปลูกแซมๆก็ได้เราก็ปลูกแซมๆไปแล้วก็เผื่อคือทุกอย่างอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อไง มะเขืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ปลูกขึ้นมา
แต่ก่อนปลูกเต็มเลย
ชะองชะอมอะไรอย่างเงี้ยปลูกเนาะก็พยายามปลูกอย่าพยายามใช้เงิน ใน คือให้ผักเป็นตลาดไปเลยอ่ะ
อันนี้ก็ช่วยได้
ให้ผักในบ้านก็กลายเป็นตลาดเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็จำใจเขาก็มีอาชีพเสริมตรงนี้นะคะก็คือทำไม้ประดับตรงนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ อ๋อตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้เพิ่มเข้ามาประดับสวยงามมากนะคะ คือ
คือไม่ใช่อะไรนะ มันต่อยอดได้นะคะ
ใช่
ที่เอามาลงเนี่ย
ต่อยังไง
ไม่ใช่ว่า เพื่อความสวยงามชอบก็จริงแต่ เราเอามาขยายพันธุ์ต่อยอดได้ในอนาคต
ก็ลองโพส
เหมือนชวนชมเนี้ยก็ขายออกแล้ว
เนาะก็เริ่มขายได้เรื่อยๆก็ทีนี้แหละมันก็ต่อไปมันก็อาจจะเต็มไปนี่เลยก็ทำไปเถอะขวดอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไว้ก็ขายได้นะคะก็พยายามประหยัดแล้วก็ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าเนาะโอเค ไปก่อนนะนะคะอ่ะปิดคลิปให้พี่หน่อย อันนี้ลงช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ลงช่อง
subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนที่ Pakapong Idea ให้ด้วยนะคะ
จ้าถ้าอุดหนุนเยอะๆจำแจมก็มีงานทำนะคะ
หนูก็ได้มีงานทำเยอะค่ะ
<laughs> โอเคตะวันไปก่อนนะ
<laughs>
ตะวัน
ตอนบ๊ายบาย เนี่ย
<laughs> โอเค
อ้าวเดี๋ยวลืม
อะไรมา อันนี้ค่ะมาเอาของอันนี้นะคะเดี๋ยวไปส่งลูกค้าค่ะ ไปแล้วค่ะ